เปิดห้ามมา
กล่อง
สวัสดีครับ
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 เรียภัยมาไม่เห็นเออ ก็ วันนี้ปิดเกมกันที่ สภ.เมืองสมุทรสาครนะครับก็ พาพี่สมุทร มาสอบเพิ่มเติมกรณีที่ พวกผมนะครับแล้วก็ทีมกฎหมาย ขอบคุณอาจารย์ฝ่ายกฎหมายของพวกเรานะครับก็เรื่อง เรื่องของเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กน้อยซึ่ง จริงๆแล้วน่ะ ผมเองเนี่ยให้พี่สมุทร มาตามเรื่องที่ผู้กองร้อยตำรวจเอกหญิงนะฮะบอกว่าให้แจ้งความคืบหน้าตามระเบียบ สามสิบวันครั้งหกสิบวันครั้งนะฮะเก้าสิบวันหลังออกหมายจับนั่นคือระเบียบเขาวางหลักเกณฑ์เอาไว้อย่างนี้อยู่แล้ว แต่ผู้กองหญิงคนนี้นะครับก็ ทีแรกพี่สมุทรติดต่อได้ พูดคุยกันเรียกมาสอบเพิ่มเติมเติมนู่นนี่นั่นก็ติดต่อได้สบายสบายแต่พอบอกให้แจ้งความคืบหน้าผู้กองเมินเฉย นะครับไม่ไม่ให้ความใส่ใจกับคำสั่งผู้บังคับบัญชา เอ่อพวกผมเนี่ย เน้น เรื่องระเบียบและคำสั่งของตล.ที่ไม่ว่าจะเป็นบันทึกข้อความ หนังสือด่วนที่สุดนู่นนี่นั่นแจ้ง อธิบายกันอย่าง คืออย่างละเอียดอ่ะ แต่ร้อยตำรวจเอกคนนี้ก็เหมือนเฉย จริงๆน่ะ ที่สมุทรสาครนี่นะผม ผมไม่ไม่อยากเป็นประเด็นเพราะว่าไอ้ที่ไม่อยากเป็นประเด็นอ่ะคือไม่ได้ว่ากลัวใครนะครับ อ่าเพราะว่ามันมีมันมีนายตำรวจคนหนึ่งที่มีประเด็นกับพวกเรามาโดยตลอดนั่นแหละ เออแต่ทีนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อเขา นะครับเพราะว่าเรื่องมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว นะครับ เขาก็ต้องทำหนังสือ ไม่ว่าจะไปต้องไปชี้แจงกับภาคเจ็ดหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเรื่องธรรมดา นะครับแต่พันตำรวจเอก เป็นผู้กำกับอยู่ที่สมุทรสาคร นะครับผมต้องชมเชยนะครับว่าจริงๆอ่ะน้องเขาเอ่อมีความตั้งใจ มีชาวเมียนมาหรือต่างด้าวแรงงานต่างด้าวเนี่ยร้องเรียนมาที่ผมมากมาย กรณีที่ถูกตำรวจไม่ว่าจะเป็นชุดสืบหรือนอกเครื่องแบบ หรือสายปอที่ไปจับแรงงานต่างด้าวมา ทีนี้แรงงานต่างด้าวเขาก็ร้องเรียนมาอย่างพวกผมบางทีผมก็ให้คุณสมุทร หรือพี่อภัยที่อยู่ใกล้นะเที่ยวมาด้อมๆมองๆให้หน่อยว่า มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ กรณีที่ สืบ นอกเครื่องแบบไปจับแรงงานต่างด้าวมา เอาไปพูดคุยนะฮะที่แรงงานต่างด้าวเขาเล่านะคือผมก็ไม่ได้ยืนยันว่า เจ้าหน้าที่ผิดหรือถูก เพียงแต่ว่าแรงงานต่างด้าวเขาเข้าเมืองมามันก็มีทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย เพราะว่าจังหวัดสมุทรสาครต้องเข้าใจว่า เอ่อมันเป็นเมืองอุตสาหกรรมเรื่องอาหารทะเล เรือประมง คนไทยก็ไม่ทำ จำเป็นต้องมีแรงงานต่างด้าว แต่มันก็ต้องเน้นว่าถ้าเข้าเมืองมามันก็ต้องถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าผิดกฎหมายถ้าตำรวจเขาจับมันก็เป็นหน้าที่ของเขาเป็นอำนาจของเขาที่เขาต้องจับ แต่กรณีที่แรงงานต่างด้าวมีเบอร์ผม แล้วก็โทรมาร้องเรียนว่าตำรวจเรียกรับเท่านู้นเท่านี้ ผมก็พยายามนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่สมุทรมานะครับผมก็พยายามบอกว่าทุกคนต้องเน้นว่า ถ้าแรงงานต่างด้าวเมียนมาซึ่งผมเนี่ยมันมีแรงงานต่างด้าวที่ อาสาที่จะเป็นล่ามให้ นะครับหลายคน ถ้าเกิดว่าแรงงานต่างด้าวถ้าสมมติว่าป๋าเข้าไปแล้วคุยกับเขาไม่รู้เรื่องให้ต่อสายหาผมนู่นนี่นั่น ผมต้องบอกว่า ถ้าแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย ถ้าจะกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียกหรือรับ ถ้าไม่มีหลักฐาน ผมได้แค่รับฟังครับทำอะไรต่อไม่ได้ นะครับแล้วก็ผมถามให้แล้วนะ ก็ได้คำตอบมา ก็เรื่องแรงงานต่างด้าวที่สมุทรสาครนี้ทำไม มันขังไว้กันเยอะจัง เหตุผลที่ทางตำรวจเขาชี้แจงกับผมเนี่ยนะครับ ที่ต้องขังแรงงานต่างด้าวเนี่ย มากกว่าโรงพักอื่น เพราะโรงพักเมืองสมุทรสาครนี้มันเป็นมันเป็นเหมือนศูนย์กลาง อ่าไม่ว่าจะเป็นสภ.ไหนถ้าจับแรงงานต่างด้าวที่ทำผิดกฎหมาย ไม่ว่าผิดประเด็นไหนก็แล้วแต่ถ้าส่งฟ้องศาล ศาลพิพากษาลงโทษ จะเป็นโทษปรับหรือโทษอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อตรวจสอบเอกสารหลักฐานการเข้าเมืองถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ประมาณห้าโรงพัก ซึ่งเมืองสมุทรสาครมีพื้นที่อำนาจการสอบสวนค่อนข้างเยอะ แต่โรงพักหรือสภ.ต่างๆเนี่ยมีน้อย พอมีน้อยเสร็จเนี่ยมันกลายเป็นว่าโรงพักเมืองสมุทรสาคร เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นห้องขังกลาง โรงพักนั้นก็พอมาขึ้นศาลที่จังหวัดสมุทรสาครถ้าศาลพิพากษาลงโทษ ก็ต้องเอามาฝากขังไว้ที่ โรงพักเมืองสมุทรสาคร เพื่อรอผลักดันกลับ จะส่งตม.เลยตม.ก็รับเรื่องนะฮะรับเรื่องแต่ ของตม.เนี่ยไม่มีที่ขังแล้วเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับนโยบายการห้ามเคลื่อนย้าย แรงงานต่างด้าวซึ่งปัญหาเรื่องโควิดเนี่ย เเกี่ยวกับแรง ฝ่ายกฎหมายโทรมา ก็อย่างนี้แล้วกันนะครับว่าที่ร้องมาที่ผมเนี่ยบอกว่าทำไมแรงงานต่างด้าวถึงถูกตำรวจขังไว้ที่โรงพักมากมาย ไอ้ที่ขังน่ะ ส่วนมากที่เขาแจ้งผมมาแล้วผมวันนี้พอไปดูหน้าห้องขังแล้วก็มีจำนวนหนึ่ง ที่รอผลักดันกลับนะครับซึ่งศาลพิพากษาลงโทษแล้ว นะครับซึ่ง จะเอาไปฝากเออหรือหรือจะส่งตมเลยตมไม่มีที่ขัง ไอ้ที่ขังนี่ไม่ใช่อะไรขังเพื่อผลักดันออกนอกประเทศคือกลับบ้านเขาอะนะครับไม่เป็นการทรมานอย่างอย่างใดนะครับได้รับอาหาร สามมื้อ ที่ที่ถูกขัง วันนั้น แรงงานต่างด้าวที่โทรร้องเรียนมาที่ผมเนี่ยซึ่งซึ่งไปร้องเรียนว่าตำรวจเรียก นะครับคนที่จับกุมเรียก เอ่ออาจจะมีการพูดคุยตกลงกันว่าถ้าจ่ายเท่านี้เราไม่ต้องส่งสารนู่นนี่นั่นก็เขาก็ คือทุกคนมีสิทธิ์คิด นะครับแต่การที่ คิดแล้วโทรมาหาผม แล้วพอผมถามหาเอกสารภาพถ่ายนู่นนี่ไม่มี ไอเราจะไปกล่าวหาเจ้าหน้าที่ลอยๆมันไม่ได้ไม่ไม่ได้ครับ อย่างพวกผมเนี่ยให้ทุกคนทำหน้าที่นะครับ โดยถ้าเกิดว่ามันมันเป็นคดีนะครับเราก็ต้องใช้ทนายของกลุ่มพรรคใหม่ ให้พี่สมุทรลงมาตรวจสอบ แต่ละเคสที่ร้องเรียนมาที่จังหวัดไหนที่ ไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาครนะสมุทรสงคราม ที่ไหนก็แล้วแต่สมุทรปราการ ชลบุรี ชลบุรีนี่ก็แรงงานต่างด้าวก็ค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นเราลงตรวจสอบทั้งหมดครับ ถ้าคุณผิด คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาร้องเรียนว่าเขาเรียกหรือรับ นะครับซึ่งผู้กำกับที่เอ่อ ที่เมืองสมุทรสาครเนี่ย เป็นเด็กหนุ่มไฟแรง ต้องชื่นชมผู้กำกับเขา แล้วทำอะไรก็แล้วแต่ตรงไปตรงมานะครับมีมีปัญหาอะไร ผมสามารถมีคือคือติดต่อประสานงานได้โดยตรง แล้วหนึ่งเราต้องเราต้องเราต้องชื่นชมคนดีนะครับเราผมไม่ได้ยกย่องใครผู้ใดผู้หนึ่งเป็นกรณีพิเศษ แต่เนื่องจากว่า อย่างลูกน้อง หรือตำรวจชั้นผู้น้อย ที่คุณสมุทรดำเนินคดีไปเนี่ย ทำหนังสือร้องเรียนไป เพราะนั้นถ้าน้องไม่อยู่ในร่องในรอยผู้กำกับเขาก็บอกแล้วว่าถ้าชี้แจงไม่ได้ มันก็ต้องเป็นไปตามระบบหรือระบอบของมัน ทำไม่ถูกต้องไม่เน้นคำสั่งผู้บังคับบัญชา ถ้าตอบคณะกรรมการที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะสอบสวนไม่ได้ น้องก็ต้องไปเผชิญเอานะฮะพวกผมไม่มีเหตุโกรธเคืองเป็นเรื่องส่วนตัว เพราะฉะนั้นพี่สมุทรก็ยังเป็นพี่สมุทรคนเดิม นะครับ แต่ก็ตำรวจคนไหนนะฮะที่ยังออกแนวที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจแล้วทำได้ทุกเรื่อง รอครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้ประชาชน ส่วนหนึ่งนะเขาขาดความเชื่อมั่นกับอาชีพตำรวจเสียแล้ว นะครับอยู่ใกล้ตำรวจไม่ใช่อบอุ่นแล้วครับอยู่ใกล้ตำรวจหลายคนผวา แต่ตำรวจดีๆก็ยังมีนะครับ พี่สมุทรมาสมุทรสาครทีไร นะครับ ตำรวจที่สมุทรสาครไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนหรือตำรวจชั้นผู้น้อย ค่อนข้างที่จะนิสัยดี นะครับเพราะว่า เอ่อครั้งหนึ่งที่พี่สมุทรมาที่ศาล เอ่อตอนนั้นผมไม่ได้มาด้วย ก็เห็นน้องๆตำรวจไปจับคนขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งแม่ค้าร้องเรียนมาที่พี่สมุทรหลายต่อหลายครั้งว่าตำรวจจับสารพัดที่จะจับ พอพี่สมุทรไปคุยด้วยเท่านั้นแหละ ผู้กำกับโทรหาผมนะครับก็พูดคุยกันบอกว่า จริงๆเนี่ยถ้าเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆสิทธิ์เขาให้ว่ากล่าวตักเตือนก็ได้ ถ้าเราไม่เน้นเรื่องจะเก็บเงินค่าปรับเนี่ยผมว่าประชาชนกับตำรวจมันจะอยู่อยู่กันได้อย่างสบายนะครับ คนผิดเขาก็ยอมรับผิดนะครับแต่บางทีบางครั้งมันผิดเพราะความจำเป็น เรื่องเศรษฐกิจมันไม่ดีหาเงินไม่ได้ นะครับ ก็ส่วน เรื่องของคดีของพี่อภัยก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทนายกิตทัศน์นะฮะหรือกลุ่มพรรคใหม่ ด้วยความเป็นห่วงพี่อภัยก็ติดต่อประสานงานมาโดยตลอดทั้งทั้งที่ หัวหน้ากิตทัศน์เนี่ยติดอยู่ที่ศาล จังหวัดเอ่ออยุธยา นะครับพอว่างเว้นจากซักค้านหน้าหน้าบัลลังก์ศาลก็รีบโทรมา เพราะเป็นห่วงพี่อภัย นะครับก็คือวันนี้เรามาขอเลื่อนศาล อ่าพอมาขอเลื่อนศาลทีนี้ก่อนที่จะเลื่อนศาลนี่ก็ จะมีเหตุผลศาลท่านก็ถามด้วยความที่ ประเด็นคือไม่อยากให้สองบ้านเนี้ยบ้านสองหลังเนี้ยทะเลาะกัน ศาลท่านก็แนะนำด้วยด้วยด้วยทางคือหาทางออกร่วมกันอย่า คือไม่อยากให้ดำเนินคดีกันเพราะว่าคนน่ะ ถ้าพี่อภัยผิดถึงขั้นถูกลงโทษ ก็ไม่มีกฎหมายหรือไม่มีคำสั่งใดหรอกที่จะไปสั่งให้ พี่อภัยถ้าทำผิดกฎหมาย พี่ต้องย้ายบ้านหนีจากหมู่บ้านนี้นะมันไม่มี ศาลท่านก็บอกว่าสุดท้าย ถ้าศาลลงโทษไปแล้วถ้าพี่อภัยเขาพ้นโทษหรือไอ้นี่มาปุ๊บมันกลายเป็นสร้างความบาดหมางใจซึ่งกันและกันมันก็ไม่จบแค่นี้ วันนี้คุณดำเนินคดีคุณอภัย แล้วเชื่อไหมว่าอีกสองวันข้างหน้าคุณจะถูกดำเนินคดีบ้าง เพราะว่าหลายๆเรื่องที่มันกระทบกระทั่งกันแล้วมันเกิดการหมิ่นประมาทซึ่งหน้ากันเนี่ย เอ่อผมเองเนี่ยผมผมไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องหรอก แต่ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ยอมใครไม่ได้นะครับ ยกมือไหว้ใครไม่เป็นซึ่งมันไม่ไม่ใช่นิสัยของคนไทย นะครับทำไมคนเฒ่าคนแก่เขาถึงบอกว่าไปลามาไหว้แต่ดูท่าทางหรือกิริยาผู้หญิงคนนี้ ไหว้ใครไม่เป็น ผมผมเชื่อว่าอย่างนั้น จริงไหม
จริง
เออเพราะเพราะว่าเคยเงื้อมือจะตบหัวล้านพี่อภัยแล้วทีหนึ่ง
ตบพลาดตบพลาด
เพราะนั้น เพราะนั้นเออจริงๆก็ตั้งใจตบแหละแต่มันพลาด
เออมันพลาดผมเอาหัวล้านหลบหน่อย
เอออาจจะเดินเนี่ยคนหัวล้านมีประโยชน์ตรงนี้ลื่น
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ก็เป็นผู้หญิงที่ก้าวร้าวพอสมควรนะครับเออก็ ด้วยความเป็นห่วงนะผมผมไม่อยากจะ จริงๆไม่อยากให้มันเป็นคดีหรอกแต่เขาเลือกที่จะเป็น นะครับเขาเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะฟ้องพี่อภัย เอ่อวันนี้ถึงถึงบอกไงว่าต้องขอบพระคุณศาลมากๆที่ ผมไม่ใช่ทนายนะครับแต่ยกมือขึ้นพูดศาลให้พูด ให้อธิบายเหตุผลว่าเอ่อผมมาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ยังไง เอ่อพอดีผู้หญิงคนนั้นไปกล่าวหาผมว่าผมติดโควิดวัดแล้วขึ้นสองขีดโน่นนี่นั่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเจ๊ <laughs> ผมไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่การกล่าวหาผู้อื่นโดยปราศจากข้อเท็จจริง แล้วยิ่งบุคคลที่สามมาได้ยิน ไอ้บุคคลที่สามนี่ปรากฏว่าเป็นศาลซะด้วยสิ
ต่อหน้าต่อ
นะครับเป็นอัยการก็มีเป็นทนายความก็เยอะ ผมรู้สึกอับอายนะ
หน้าบัลลังก์
เออหน้ามันลังศาลด้วยแต่ทีนี้ จริงๆนะเออเดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของผม ทำดีมาตั้งเยอะแต่ถูกผู้หญิงคนหนึ่งไปหมิ่นหน้าบัลลังก์ศาลเนี่ยบอกว่าผมติดโควิดวัดแล้วขึ้น สองขีด
มีคนรายงานมา
อ่ามันก็บอกว่ามีคนส่งข้อมูลให้ทีนี้มันก็เป็นหน้าที่ที่ คุณต้องอ้างแล้วแหละว่าใครเป็นคนส่งข้อมูลให้คุณ แต่ถ้ามันเป็นการกล่าวเท็จ หน้าศาลเนี่ย นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ <laughs> ก็ลองดูลองดูเพราะว่าการที่คุณชี้มาทางผม บอกว่าไม่อยากจะยุ่งกับคนพวกนี้ บังเอิญว่าคนพวกนี้มันมีคุณอภัยเนี่ยอยู่กับพวกผมด้วย เพราะอภัยเนี่ยเขาอยู่กับนักรบด่านเถื่อนมาตั้งแต่ด่านไม่อาจ นะครับคนพวกนี้แล้วชี้มาทางผมคนเดียวเนี่ย ผมว่าคนไทยส่วนหนึ่งเป็นพวกกับผม นะเพราะฉะนั้นก็ คนที่ต้องการความยุติธรรมนะครับต้องการเห็น การปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาของเจ้าหน้าที่เนี่ยผมว่าเขาอยู่กับผม บังเอิญว่าพวกที่คุณว่าเนี่ยมีอภัยคนหนึ่งที่อยู่กับผม แล้วผมเนี่ยเอ่อเมื่อคุณอภัยเขาร้องเรียนมาขอความเป็นธรรมให้มาช่วย ผมก็ต้องมา ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ไปบอกศาลว่า อยู่ๆผมทะลึ่งมาอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ นะครับถ้าชาวบ้านหรือประชาชนไม่ร้องเรียนมา ผมไม่เสนอหน้าหรอกครับมันเหนื่อย <laughs> เงินก็ไม่มีด้วย เออวันนี้ก็ได้ค่าตอบแทนจากไอ้สน.เอ่อเพชรเกษม ก็ได้มากินข้าวกันเนี่ยนะฮะกินข้าวกันวันนี้เนี่ยสามคนเนี่ยห้าร้อย <laughs> นะครับ กินลาบก้อยซอยห่างแซ่บแซ่บในจังหน่อยเออนะคือคือเราเราพูดเนี่ยเราไม่ได้ ไม่ได้กันแนกกันเหนไม่ได้อะไรกันกับใครทั้งสิ้นแหละครับ เออคือทุกคนต้องอยู่ภายใต้บทบัญญัติของกฎหมายเดียวกัน เพราะนั้นผู้หญิงคนนี้บอกว่าเป็นคนรวยมีทนายประจำตระกูล ก็ว่าไปไปให้มันสุด หมู่บ้านหมู่บ้านอะไรนะ
กฤษดานครสิบหก
กฤษดานครสิบหก ผมแจ้งผ่านไลฟ์ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับว่าผอ.เขต เอ่อเขตอะไรนะ
เขตทวีวัฒนา
เขตทวีวัฒนาผมเข้าไปพูดคุยแล้วแล้วนะครั้งหนึ่ง เพราะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นประเด็นอย่างนี้ ที่ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมจบไม่ยอมคุยกับพี่อภัย นะครับ ผมจำเป็นต้อง บางทีอาจจะต้องฟ้องศาลกรณีที่ผอ.สำนักงานเขต ไม่ดำเนินการตามระเบียบหรือตามกฎหมายที่ท่านได้ ขึ้นมาเป็นผอ.นะครับท่านต้องดูแลพื้นที่ แต่พื้นที่ในหมู่บ้านกฤษดาเนี่ย ที่สาธารณะอย่างเช่นถนนหรือฟุตบาทเนี่ยมันเป็นของสาธารณะไปแล้ว ปล่อยปละละเลยให้ชาวบ้าน ขุดอิฐตัวหนอน กดเข็มเก้าเหลี่ยมลงไปบางคนทำฐานตั้งแทงน้ำ บางคนปลูกต้นไม้ปลูกมะม่วงจนได้กิน กินผลมันแล้วไม่รู้ปลูกมากี่ปี นะครับกระถางต้นอะไรน้อยหนาบ้างอะไรบ้างผมเห็นแล้ว คนที่ซื้อบ้านในหมู่บ้านกฤษดานคร รั้วรอบขอบชิดของท่านมันอยู่แค่หลักโฉนด นะครับถ้านอกเหนือจากหลักโฉนดคุณจะมายึดเป็นพื้นที่ตัวเองไม่ได้ นะครับคุณอภัยเนี่ยที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยเขาจอดรถ ในพื้นที่สาธารณะมันไม่เกี่ยวกับบ้านคุณเลย แต่คุณเลือกที่จะ ไม่พอใจเขาแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเขา ส่วนตำรวจ สน.ธรรมศาลา
ครับ
นะครับ การที่จะส่งสำนวนให้อัยการฟ้อง ผมว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติตามปวิอาญามาตราหนึ่งสามหนึ่ง การแสวงหาข้อเท็จจริงการรวบรวมพยานหลักฐาน มันเป็นอำนาจหน้าที่ของคุณ ถามว่าจะถ้าจะฟ้องคุณอภัยกรณีที่สตาร์ทรถ จะไปทำมาหากินเสียงมันดังอื้ออึงเนี่ย นะครับกรมควบคุมมลพิษมีหน้าที่ต้องมาพิสูจน์เสียง สตาร์ทรถเพราะว่ารถเขาเขาบอกว่ารถเดิมๆท่อไอเสียก็ไม่ได้ดัดแปลง สตาร์ทสองนาที พอลูกสูบมันหมุนรอบ มันมันทำงานทุกสูบก็ขับออกไปทำมาหากินขับไปซื้อของเก่า ถามว่าผู้หญิงคนนี้ผมไม่รู้ว่าปกติดีหรือไม่ รำคาญเสียงสตาร์ทรถของอภัย นะครับเข้ามาดำเนินคดีกับพี่เขา นะครับผมเองเนี่ยซึ่ง เราอยู่กับเพจนักรบด่านเถื่อนมาก็ตั้งแต่เริ่ม เราเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็ดำเนินคดีเป็นคนกล่าวหาเป็นคนกล่าวโทษแทนพี่น้องประชาชน ตอนนี้ผมไปต่างจังหวัดผมก็สบายใจที่มีคุณสมุทรอยู่วันนั้นคุณสมุทรก็เดินทาง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน กล่าวโทษเจ้าหน้าที่รัฐตามที่ผมพาทำมาคือพี่สมุทรไปเดี่ยวได้ นะครับผมก็สบายใจเพราะนั้น ทุกเรื่อง นะถ้าเป็นการละเมิดกัน คุยกันไม่ได้ มันไม่มีใครย้ายหนีจากหมู่บ้านนั้น เพราะอะไรพี่อภัยเขาก็อยู่มาตั้งนาน ถ้าไม่ให้เขาสตาร์ทรถ เพื่อที่จะไปทำมาหากินรถคันนี้มันจะอยู่ยังไงมันจะ เอาออกไปยังไงอย่างที่คุณบอกว่าเอาไปสตาร์ทที่อื่นได้ไหมเนี่ย ให้ผู้หญิงคนนี้กับแฟนที่ตัวเองรักอ่ะพยายาม เอาไปเอารถตัวเองเนี่ยไปสตาร์ทอย่าให้ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงได้ไหม นะครับแล้วแล้วในคำฟ้องเนี่ยบอกว่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญ มันคือคนที่แจ้งความดำเนินคดีกับคุณอภัยเนี่ยมีคุณคนเดียว ชาวบ้านไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่มีไม่มี
ทั้งหมู่บ้านไม่มี
บ้านก็ห่างๆตรงนั้นมีบ้านอยู่สองสามหลัง
เออก็ไม่เป็นไรพี่นะเออผมบอกแล้วไงว่า แจ้งไปทางทนายพรรคใหม่วันนี้บังเอิญท่านติดศาลนะครับก็เดี๋ยววันนัดหน้า
ครับผม
ถ้ายินดีที่จะ ยินดีที่จะไปต่อผมจะพาคุณอภัย สู้คดีจนถึงศาลฎีกา ฝากเอาไว้ครับพี่น้อง คนไทยทุกคนมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันคุณจะรวย คุณจะมีทนายประจำตระกูล จ้างมาแพงขนาดไหน ก็แล้วแต่ครับมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงว่าการกระทำของคุณอภัยเป็นความผิดหรือไม่ นะครับถ้ามันไม่เป็นความผิดก็ว่ากันต่อไปกันให้มันสุดๆขุดให้มันถึงรากเหง้า ของของความไม่ยุติธรรมนะครับแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งเพราะว่าวันนี้หลังจากที่ เราฟังที่ศาลแนะนำเนี่ยผมว่า ศาลตลิ่งชันนะครับเราคือผมเนี่ยเชื่อมั่นเพราะว่าศาลท่านค่อนข้างเอ่อเป็น เป็นศาลที่มีอายุนะครับแล้วก็แล้วก็เป็นผู้ใหญ่อ่ะท่านแนะนำแบบนิ่มๆนิ่มมากใช่ไหม
ใช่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 
ไม่มีกระโชกโฮกฮากไม่มีแบบ จะไปมองว่าเอ่อจริงๆก็อย่างที่อย่างที่ หัวหน้าผู้พิพากษาศาลบางที่นะครับที่ท่าน ที่ท่านบอกเราว่า ศาลไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง วันนี้เขาฟ้องเราศาลก็ต้องนั่งอยู่ตรงกลาง ถ้าวันหน้าเราฟ้องเขานะครับศาลก็ต้องอยู่ตรงกลางไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะอยู่ฝ่ายไหน เลือกที่จะอยู่ฝ่ายกฎหมายเพราะท่านต้อง ดูแลความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับไอคนที่ชอบกล่าวหาว่าศาลเอียงนู่นนี่นั่นก็เป็นอีกเรื่องของเขา
ครับผม
นะครับ ก็ก็ฝากเอาไว้ว่าบางที <coughs> เรา <coughs> เราอย่าทุกอย่างมันไม่มีสิทธิ์คิดเองครับ เราอย่าคิด
ต้อง ต้องสัมผัสเอง
เอง อ่า
ต้องมาสัมผัสเอง
ครับ
ผมว่าศาลท่านพูด เหมือนว่าสอน สอนนะเหมือนผมว่าท่านสอนท่านสอน
อืม ครับมาคือสอนทั้งสองคนนั่นแหละพี่อภัยก็ต้องฟังท่านด้วยเพราะว่าท่านก็แนะนำนะครับว่าสองบ้านนี้ไม่ควรทะเลาะกัน
ท่านสอนเราอ่ะ อ่า ใช่ใช่ นั่นแหละ อืม
นะครับ
คือมันเป็นบ้านเดียวกันอ่ะเป็นหมู่บ้านเดียวกัน
อ่า
มันน่าจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
แต่ อืม
ท่านบอกเนี่ย
ครับ
เออแต่
เออ
แต่ทำไมคุณมาฟ้องกันแล้วคุณจะมีความสุขเหรอ
อ่า
ท่านพูดเงี้ย
จบคดีนี้อาจจะมีคดีอื่นต่ออีกถ้ามันทะเลาะกันไม่เลิก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ศาลนั้นก็พูดตรงนะ
อ่า
ผมว่าวันนี้ศาลแนะนำดีมากเลยอ่ะศาลตลิ่งชัน
ท่านท่าน ท่านบอกว่าจะให้คนใดคนหนึ่งย้ายบ้านออกไปขายบ้านมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เออ
<laughs>
เออเออ
เพราะนั้นก็
คือ ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันน่ะ
อ่า
เออ
นะ วันนี้ถึงแม้ว่าทนายไม่ไม่มา ผมเองก็ ไม่ได้รู้กฎหมายมากมายก็เป็นทนาย ไปช่วย
ผมผมรู้สึกดีใจที่ที่ธนพัฒน์พูดช่วย
<laughs> อ่า
เอ่อที่ที่แล้วก็ ศาลท่านให้พูดอ่ะ
อ่า
ท่านศาลท่านให้โอกาส ชี้แจง
อ่า
เออ
ก็มีโอกาสได้ชี้แจงแทนคุณอภัยเพราะว่าป๋าอภัยบางที เวลาพูดแกกระตุกกระตักนิดนึงนะครับแต่ด้วยความที่ทั้งชีวิตใกล้จะเข้าโรงแล้วไม่เคยขึ้นศาลครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างผมกับพี่สมุทรได้ขึ้นบ่อย พี่สมุทรก็เคยขังในศูนย์ศาลมาไม่รู้กี่ที่แล้ว
<laughs> จนชิน
นะครับเออเพราะฉะนั้นเอ่อเรื่องของพี่สมุทรอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันแถมท้ายก็คือเอ่อวันที่ยี่สิบห้า
ยี่ห้าครับ
นะครับยี่สิบห้าที่เก้าโมงที่ศาลธนบุรี
เก้าโมง
อ่าที่ศาลธนบุรีก็น่าจะเป็นผู้กำกับท่านเลือกฟ้องเองนะฮะว่า พี่สมุทรฟ้องเท็จหรือแจ้งความเท็จอะไรตรงนี้เลย
อ่า
เออก็ก็เป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะนั้นไปต่อพวกผมเองก็ยินดีที่จะไปต่อกับเอ่อสนดักหลักสองใช่ไหม
ครับ
เออเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราร้องเนี่ยเราเราดูแล้วแล้วฝ่ายกฎหมายเราก็ดูแล้วว่ามันไม่มันไม่มันไม่ใช่ความเท็จ นะครับแต่คือถ้าเท็จอะผมก็คงพวกผมก็คงไม่บ้าไปแจ้งความหรอก
กลัว
เล่นกับตำรวจด้วย
<laughs> เออ คือ คือพวกผมไม่ได้คือไม่ใช่คนสติแตกเพราะจะเดินหาแจ้งความ มันไม่ใช่เรื่องนะครับก็ฝากเอาไว้ เออส่วนใครจะเป็นยังไงอันนั้นก็ไปว่ากันเอาเวรใครก็มันนะพี่นะ
ครับ
เออเอาวันนี้ก็ค่ำแล้วก็ขอจบ การถ่ายทอดสดที่ เอ่อ ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครแล้วกันหลังจากทานข้าวอิ่มหนำสำราญกันแล้วก็จะได้แยกย้าย พี่สมุทรก็ต้องไปเผชิญชีวิตก็คือหาเงินไว้กินพรุ่งนี้
ถูกต้องก็จะเดินทางไกล
<laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปภารกิจต่อ เพราะนั้นก็ยังยัง ถ้ามันเหนื่อยก็ต้องพักนะ
ครับไม่คืนหรอก
เออกว่าจะฝืนเพราะว่ามันฝืนเนี่ยถ้าเราอาชีพรถรับจ้างเนี่ยถ้าฝืนคนโดยสารก็อันตรายด้วย เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากให้กำลังใจทุกคนนะอย่าท้อนะครับวันนี้เราเราไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเริ่มเห็นแสงสว่าง หลังจากที่กลุ่มพวกเรานะครับด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้น แล้วมีกลุ่มทนายของกลุ่มพรรคใหม่เขาเข้ามาอาสาที่จะเดินไปกับเรา นะครับผมเชื่อว่าแสงสว่างมันไม่ใช่ปลายอุโมงค์นะครับ นะเพราะฉะนั้นความเป็นธรรมบางทีมันต้องไลฟ์สดเพื่อให้มันเป็นตัวอย่าง คนที่คิดจะละเมิดคนมันถึงจะดูแล้วถ้าเห็นงานของเราที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้หวังผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ถ้ามันเป็นเคสตัวอย่างนะตำรวจหรือคนอื่นที่คิดจะ คิดจะดำเนินคดีเหมือนที่พี่อภัยโดนเนี่ย ไม่ใช่รำคาญแต่เสียงรถคนอื่นแต่รถตัวเองมันก็ต้องสตาร์ทเหมือนกันเกิดเขารำคาญรถคุณบ้างไง นะครับสู้กันไปเห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลานิดนึงก็แล้วกันนะ
ครับครับครับ
โอเคงั้นก็พวกผมพี่สมุทรแล้วพี่อภัยนะครับก็ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะครับรักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีรถเขาได้จอด